อากาศตอนนี้มันร้อนจนแอร์ก็เอาไม่อยู่ใช่ไหม เปิดแอร์ทั้งวันค่าไฟก็พุ่งใช่หรือเปล่ากำลังจะสร้างบ้านหรือ renovate บ้านใหม่ใช่หรือไม่ เรามาหาวิธีทำบ้านให้เย็นประหยัดพลังงานประหยัดค่าไฟแล้วก็ช่วยโลกได้กันครับ คลิปนี้ครับพี่ก้องรวบรวมเคล็ดลับดีๆสำหรับคนที่กำลังมองหาไอเดียบ้านประหยัดพลังงานครับนี่จะ renovate บ้านทั้งทีจะสร้างบ้านทั้งทีนะครับบ้านต้องอยู่สบายประหยัดพลังงานนะครับที่สำคัญต้องประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยเผลอๆประหยัดค่าไฟได้หลักพันบาทต่อเดือนเลยนะครับและพี่ก้องกินกรีนมาแนะนำทั้งทีต้องดีต่อโลกด้วยอย่างแน่นอนครับเรารวบรวมเทคนิคมาให้ฟังกันแล้วครับไปดูกันเลย ทิศทางของบ้านครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะที่หลายคนมักจะมองข้ามนะครับควรจะหันหน้าหันหลังตำแหน่งของบ้านทิศทางของบ้านเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับเขาบอกว่าทิศเหนือและทิศใต้ควรจะเป็นหน้าบ้านหรือหลังบ้านนะครับเพราะว่าเป็นทิศที่ลมเนี่ยสามารถผ่านได้และก็มีลมโกรกตลอดทั้งปีนะครับซึ่งจะทำให้บ้านเราเย็นขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัดพลังงานไปได้เยอะเลยนะครับที่สำคัญควรจะมีชายคายื่นออกมาจากตัวบ้านเนี่ยเยอะๆหน่อยนะครับเพื่อที่จะกันแดดกันความร้อนนะครับเวลาเราเปิดประตูเข้าออกจากบ้านเนี่ยความร้อนจะได้ไม่เข้ามาครับส่วนทิศตะวันออกและตะวันตกนะครับจะเป็นทิศที่พระอาทิตย์เดินทางเนาะขึ้นลงขึ้นลงทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นทิศที่มีความร้อนมากเราก็ควรจะให้เป็นทิศที่อยู่ด้านข้างของบ้านนะครับแล้วก็ควรจะวางตำแหน่งของห้องน้ำหรือว่าห้องที่มีความเย็นความชื้นอยู่ในทิศเหล่านี้นะครับเพื่อลดอุณหภูมิให้ตัวบ้านครับ ส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับก็คือส่วนที่อยู่ด้านบนสุดของบ้านก็คือหลังคาบ้านนั่นเองนะครับเพราะว่าจะเป็นส่วนที่รับความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับดังนั้นอยากจะได้บ้านที่เย็นบ้านที่ประหยัดพลังงานนะครับต้องไปดูที่หลังคาบ้านด้วยครับสำคัญมากการเลือกวัสดุที่มีการป้องกันความร้อนได้ดีให้กับหลังคาบ้านของเราเนี่ยนะครับอาจจะช่วยคุณประหยัดค่าไฟได้ถึง สี่ร้อย บาทต่อเดือนเลยนะครับตามเงื่อนไขที่ขึ้นอยู่บนจอนี้นะ รูปทรงของหลังคาเรื่องความลาดชันต่างๆเนี่ยมีผลอย่างมากเลยนะครับเขาบอกว่าความลาดชันของหลังคาเนี่ยถ้าลาดชันสูงก็จะมีพื้นที่ให้อากาศร้อนเนี่ยลอยตัวขึ้นด้านบนได้นะครับซึ่งในไทยนะครับก็จะนิยมหลังคาประเภทหน้าจั่วหรือว่าหลังคาทรงปั้นหยานะครับซึ่งจะออกแบบให้มีช่องลมนะให้ลมจากภายนอกเนี่ยพัดเข้ามาบริเวณใต้ชายคาและหน้าจั่วนะครับพัดเข้ามาในพื้นที่ใต้หลังคาทำให้เกิดอากาศไหลเวียนพัดเอาอากาศร้อนออกไปนอกอาคารได้ครับไหนๆเราก็มีหลังคาที่รับแดดเต็มๆแล้วนะครับเราก็ติดแผงโซลาร์เซลล์ไปเลยครับก็จะช่วยให้เราประหยัดค่าไฟในช่วงกลางวันได้หลายบาทต่อเดือนเลยละครับและก็อย่าลืมไปดูวัสดุในการมุงหลังคาด้วยนะครับเขาบอกว่าการใช้กระเบื้องเซรามิกที่มีคุณสมบัติอมความร้อนน้อยกว่ากระเบื้องคอนกรีตนะครับก็จะช่วยลดความร้อนได้และการเลือกสีทาหลังคาที่มีคุณสมบัติในการสะท้อนรังสีความร้อนนี่ก็ช่วยบ้านได้เยอะเลยนะครับ มาดูในส่วนของผนังบ้านกันบ้างครับก็เป็นส่วนที่รับความร้อนเต็มๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกวัสดุที่มีคุณสมบัติในการป้องกันความร้อนเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับอย่างเช่นติดไม้ระแนงหรือว่าไม้ฝากันความร้อนนะครับก็อาจจะช่วยบ้านเราเนี่ยประหยัดค่าไฟได้ถึงหกร้อยบาทต่อเดือนเลยนะครับหรือจะเป็นการเลือกวัสดุที่มาใช้ก่อผนังนะครับลองคุยกับผู้รับเหมาดูนะครับลองเลือกคอนกรีตมวลเบานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นวัสดุก่อที่นิยมมากๆในปัจจุบันนะครับเพราะว่าเขามีคุณสมบัติในการป้องกันความร้อนได้ดีกว่าวัสดุอื่นๆนะครับซึ่งส่วนสำคัญนะครับก็คือฟองอากาศเล็กๆๆๆที่เป็นรูพรุนเนี่ยนะครับอยู่ในเนื้อวัสดุประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากน้ำหนักเบาแล้วเนี่ยยังเป็นฉนวนกันความร้อนที่ดีให้กับเราได้ด้วยครับ สีทาบ้านครับ หลายคนนึกไม่ถึงนะครับแต่ว่าสำคัญมากนะครับเชื่อไหมว่าสีทาบ้านเนี่ยช่วยให้บ้านเราประหยัดค่าไฟได้มากถึงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าสีนี่ก็เหมือนเกราะเคลือบบ้านนะครับสามารถสะท้อนความร้อนออกไปได้อย่างสี Begercool DiamondShield สิบห้า นะครับเขามีนวัตกรรม Ceramic Cooling สามารถสะท้อนและก็สกัดกั้นความร้อนจากภายนอกได้มากถึง เก้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหสะท้อนออกไปเยอะมากฮะพอบ้านไม่ร้อนเครื่องปรับอากาศเราก็ทำงานน้อยลงนะครับก็ช่วยประหยัดค่าไฟไปได้มากถึง สามสิบสองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับคิดง่ายๆถ้าสมมติค่าไฟบ้านเราเดือนละ ห้าพัน บาทก็ประหยัดเงินไปได้ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเลยนะครับโอ้โหเอาไปกินหมูกระทะได้หลายมื้อเลยนะประหยัดพลังงานประหยัดค่าไฟแล้วนะครับยังประหยัดค่าบำรุงรักษาด้วยอะยังไงเพราะว่าสีรุ่นนี้ครับเขามีเทคโนโลยี Diamond Bond หรือว่าพันธะเพชรนะครับซึ่งจะช่วยเพิ่มพลังในการยึดเกาะของเนื้อสีนะครับฟิล์มสีเนี่ยก็จะยึดเกาะกับผนังได้อย่างแข็งแรงทนทานคราบสกปรกต่างๆก็จะมาติดได้ยากนะครับทำให้บ้านสวยยาวนานไม่แตกร่อนทำความสะอาดง่ายแล้วก็สามารถทำความสะอาดตัวเองได้จากน้ำฝนด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องทาสีซ้ำอย่างน้อย สิบห้า ปีครับประหยัดค่าช่างประหยัดค่าสีประหยัดเงินไปได้อีกนานเลยและที่จริงนะสี Begercool เนี่ยนะครับนอกจากจะเอามาทาผนังบ้านแล้วนะยังสามารถใช้ทาฝ้าใช้ทาหลังคานะครับเพื่อช่วยสะท้อนความร้อนในส่วนที่รับแดดเต็มๆแบบนี้ก็ได้นะครับก็สามารถช่วยให้บ้านเย็นลงขึ้นเยอะเลยแล้วทำไมพี่ก้องกรีนกรีนถึงชอบรู้ไหมครับเพราะว่ามันช่วยในด้านสิ่งแวดล้อมได้ในหลายๆด้านแล้วก็ระยะยาวด้วยนะครับหนึ่งเลยคือเราใช้สีน้อยกว่านะครับแล้วก็ไม่ต้องทาสีซ้ำบ่อยๆใช่ไหมก็ลดทั้งพลังงานแล้วก็ลดทั้งขยะในกระบวนการผลิตสีด้วยพอทาสีแล้วบ้านเย็นลงเราก็ลดการเปิดแอร์ลงได้นะครับก็ช่วยลดการผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยและเมื่อลดการเปิดแอร์นะครับก็ลดการผลิตสาร ซี เอฟ ซี ซึ่งจะมาจากเครื่องปรับอากาศหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทำความเย็นภายในบ้านนะครับสารตัวนี้แหละ ซี เอฟ ซี นี่แหละที่เป็นตัวการในการไปทำลายโอโซนในชั้นบรรยากาศซึ่งก็ทำให้โลกร้อนไงเห็นไหมครับแค่เลือกสีทาบ้านนี่ก็ช่วยโลกได้เยอะเลยนะ หน้าต่างบ้านครับ อันนี้ก็สำคัญนะ การวางตำแหน่งของหน้าต่างบ้านให้อากาศเนี่ยสามารถถ่ายเทถึงกันได้นะครับ อากาศจากข้างนอกสามารถพัดเข้ามาระบายความร้อนจากในบ้านออกไปข้างนอกบ้านได้เนี่ยนะครับ ก็ทำให้เราไม่ต้องเปิดแอร์เยอะนะครับ ประหยัดค่าไฟนะครับ หรือใครจะใช้ประโยชน์ของหน้าต่างในการที่จะเอาแสงธรรมชาติจากข้างนอกนะครับเข้ามา เราจะได้ไม่ต้องเปิดไฟเปิดแสงสว่างบ่อยๆ ก็ประหยัดค่าไฟได้อีกนะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมติดฟิล์มกันความร้อนไว้ที่หน้าต่างด้วยนะครับ ก็จะได้สะท้อนความร้อนออกไป เอาเฉพาะแสงสว่างเข้ามาใช้งานเท่านั้นครับ ยังไงก็อย่าลืมกันพื้นที่ไว้สำหรับพื้นที่สีเขียวในบ้านด้วยนะครับ ปลูกต้นไม้ในบ้านสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ก็จะช่วยให้เรามีอากาศที่สดชื่นนะครับ แล้วก็ป้องกันฝุ่นได้ด้วย ที่สำคัญเนี่ยยังช่วยทำให้บ้านเย็นลงได้ด้วยนะครับ แต่ข้อควรระวังนะครับ อย่าปลูกต้นไม้ใหญ่บังทิศทางลมเข้าบ้านนะครับ ดูให้ดีๆ บ้านไหนที่ชอบมีสนามหญ้านะ ปลูกหญ้าไว้ลานหน้าบ้านเนี่ย อันนี้ก็มีประโยชน์นะครับ สามารถเก็บความชื้นแล้วก็ลดการสะท้อนความร้อนนะครับ จากแสงแดดได้ด้วย แค่นี้ก็เหมือนเป็นแอร์ธรรมชาติที่ช่วยให้บ้านเราเย็นลงได้ด้วยนะครับ เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ เป็น detail เล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่าสำคัญเหมือนกันนะครับ เฟอร์นิเจอร์การวางตำแหน่งเนี่ยก็อย่าให้วางชิดกันจนเกินไป หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยควรจะเว้นให้มีช่องว่างระหว่างผนังบ้านด้วยนะครับ อากาศจะได้ถ่ายเทได้สะดวก แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าจะได้ไม่ทำงานหนักจนเกินไป ประหยัดค่าไฟได้นะครับ แล้วก็ประหยัดเงินจะได้ไม่ต้องซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใหม่บ่อยๆนะครับ เพราะว่าจะได้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ที่สำคัญการเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็เลือกที่มีฉลากประหยัดพลังงานเบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้าอย่างเดียวไม่พอนะเดี๋ยวนี้ต้องเบอร์ห้า สามดาวด้วยประหยัดไฟสุดๆเป็นไงครับ ได้ไอเดียการสร้างบ้านแบบประหยัดพลังงานไปแล้วนะครับ ใครกำลังจะปรับปรุงบ้านกำลังจะสร้างบ้านนะครับ ก็หวังว่าจะเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้นะครับผม แค่คิดสักนิด หาข้อมูลเพิ่มเติมสักหน่อยนะครับ ในการเลือกวัสดุในการจัดแบบบ้านนะครับ หรือแม้แต่แค่เลือกสีทาบ้านนะครับ บอกช่างไปเลยว่าเอาสี Begercool DiamondShield นะครับ แค่นี้ก็ทำให้บ้านเราเย็นลงนะครับ ประหยัดได้ในระยะยาวเป็นบ้านที่ smart แล้วก็ช่วยโลกได้เยอะเลยนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมแชร์เก็บหรือว่าแชร์บอกต่อกันไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีเทคนิคอื่นๆ หรือว่ามีความเห็นอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ที่ช่องก้องกินกรีนในทุกช่องทางด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย